เลื่อนตัวนี้เมื่อก่อนตัวแรกมันไม่มีนะครับตัวแรกมันไม่มีนะ อันนี้บางรุ่นบางล็อตก็ผลิตในสิงคโปร์บางรุ่นก็ผลิตในอเมริกา เขาเรียกว่า มันจะมีเริ่มมีตัวนี้แล้วคัน คันส่งลูกเลื่อนนะครับ เอาไว้ทำอะไรคันส่งลูกเลื่อนเวลาปืนในสนามนะครับมันติดทรายติดอะไรแล้วดันมันไม่เข้าหรือต้องการแน่ชัดว่ากระสุนมันล็อกคัดขัดก่อนแล้วเราก็กดนะครับมันจะเป็นการดันลูกเลื่อนตัวนี้ให้เข้าไป นะครับเพราะว่าถ้าไม่สุดมันยิงไม่ได้อันนี้คันล้าง ศูนย์ศูนย์หลังศูนย์หน้าอันนี้ปกติง่ายๆนะครับ ฝาประกับหรือว่ากระโจมมือ แมกกาซีนอันนี้กี่นัด ยี่สิบนัดนะครับสามสิบมันจะงอนะ มันจะมีลูกอันนี้นะครับเวลาเราใส่เนี่ยเราจำให้ดีนะลูกหัวกระสุนมันจะแหลมไปข้างหน้านะครับ เราใส่ถูกทางนะบางคนใส่ทางนี้นะ ไม่เอานะครับเวลาเราป้อนกระสุนแล้วก็ใส่อย่างเงี้ยไปยี่สิบนัดกดตบ ตบนะครับปุ่มปลดแมกกาซีนก็อยู่ตรงนี้ข้างๆกันนะครับนี่เวลายิงเสร็จก็ขออนุญาตนะ เวลาเขายิงเขาเขาจะไม่มาดูว่ามันหล่นไม่หล่นนะ เขาจะกด นะครับกดแล้วสวัด สะบัดออกสะบัดมาทางนี้นะครับเอาแม็กกระสุนหมด มันจะค้างมันจะค้างแบบนี้นะครับ พอตัวแม็กมันจะดัน อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เห็นไหมครับมันจะค้างเลยค้างอัตโนมัติเพราะว่าลิ้นแม็กมันจะมาดันดันตัวนี้ให้ล็อก เสร็จปั๊บเวลาปลดซองกระสุนทำไง เผื่อได้ใช้นะ แล้วก็เอาออกมาจากซองมาจากเสื้อเกราะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ใส่ไปตบ อันนี้ มันอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ ตบไปเลยไม่ต้องมาดึงกำลังอีกหรือดึงก็ได้แต่ถามว่าตบดีไหมดีง่ายเร็วแล้วขึ้นลำแล้วก็ยิง ประมาณนี้มันก็ขึ้นลำอัตโนมัติ เราไม่ต้องมาดึงคันลังอีก อันนี้ ฝาปิดกันฝุ่น นะครับ เห็นไหมมันจะค้าง ถ้าไม่มีกระสุนมันจะค้าง นี่เวลาเดินป่าเดินไปขึ้นลำไว้เสร็จปั๊บห้ามไกล ถ้าไม่ขึ้นลำมันจะห้ามไกลไม่ได้นะครับมันจะมี semi กับ auto กับ full auto นะครับ auto ก็คือยิงทั้งหมดแม็กเลย full auto ใช่ไหมเห็นนี่แหละ นี่ semi นัดเดียว safe แต่ถ้าเราไม่ขึ้นลำนะครับไม่ดึงคันลัง มันจะอยู่ที่ safe มันอยู่ที่ semi อย่างเดียวมันจะไปมันจะไป safe ไม่ได้ นะครับอันนี้เรากด safe ได้ safe ปืน safe ก็เดินไปลาดตระเวนไปนะครับท่าถือก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ถือจับอ่านิ้วห้ามเข้าโก่งไกล ยิงเสร็จยิงเสร็จกดปั๊บ นะกดปั๊บใส่ ใส่ประมาณนี้เวลาถือวิ่งเราถืออย่างนี้นะครับ ถูกไหม ปั๊บไป บางคนเนี่ยถืออย่างเงี้ยเวลาจะยิงก็ มันมันดูไม่ธรรมะทแมงนะครับมีเวลามาฝึกกันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ